อ่ะจุ๊บน้องที่ไรพ่อถ่ายให้แล้วนะจุ๊บจุ๊บยังไง โอ้ยจุ๊บแต่มืออ่ะจุ๊บแก้มสิลูกจุ๊บแก้มสิครับอุ้ยจุ๊ยเอ้ยอ่ะจุ๊บไงจุ๊บหอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้มน้องแก้มหอมแก้มน้องหน่อยหอมแก้มน้องหน่อยหอมยังไงเอาหอมที่ละหอม หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนพ่อเอาให้ดูหอมแก้มก่อนไปหอมแก้มก่อนพ่อเอาให้ดู เอ้ยเจาะดิงดิงดาดิดิงดิงดี สวัสดีครับ อุ้ยไปจุ๊บน้องก่อนไปจุ๊บน้องก่อนเร็วไปจุ๊บน้องหน่อยเร็ว ไปจุ๊บน้องก่อนเร็ว ไปไปจุ๊บน้องก่อนพ่อถ่ายให้แล้วนี่ไปจุ๊บแล้ว จุ๊บก่อนค่อยดู ไปจุ๊บก่อนค่อยดู จุ๊บยังไปจุ๊บน้องก่อนไปจุ๊บน้องก่อนไปไปนอนอ่ะไปนอนข้างๆน้องก็ได้ไปนอนข้างๆน้อง อ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายก่อน สวัสดีครับผมชื่อ ผมชื่ออะไร มุ้ยดูน้องโอจ้าเอ ก็ตุ้งตี อาจ้าเอ เฮ้ยขี้ดังก็มีโอ้ยขี้ดังก็มีวะลูกโอ้ย ดึงดึงดึง ของเล่นมาให้น้องเล่นหน่อยเร็ว